ครับ
ครับผมได้ครับ
คำถามที่สามนี่พี่น้องถามว่าละหมาดท้ายเวลาใกล้หมดเวลาด้วยความจำเป็นกำลังจะละหมาดเกิดเหตุสุดวิสัยครับมีคนเป็นลมเราเลือกเราเลือกละหมาดดุรี ก่อนช่วยคนอื่นครับ อาจารย์
อ๋ออันนี้อ่าเข้าใจแล้วพี่น้องถามนะว่าละหมาดอยู่ท้ายเวลาแล้ว
คือ ครับ
ท้ายเวลาใกล้จะหมดเวลาซูรีแล้ว
ปรากฏว่ามีคนเป็นลม
มีคนเป็นลม
เราเลือกไปละหมาดก่อนปล่อย
เราเลือกไปละหมาดก่อนแล้วก็ปล่อยให้คน
ปล่อยให้วะเป็นลมไป
อ่า
ได้ไหม
ไม่ได้
นะ
อันนี้ก็เดี๋ยวบอกว่าบัสรีนี่ชอบดอรูรอ <laughs> จริงๆมันเป็นดอรูรอ มันเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตเนี่ยเราต้องช่วยก่อน
โดนยิงเป็นลม
อ่าเป็นลม
ลมแดด
คือ ใช่ใครใครที่มีความเดือดร้อนต่อหน้าเราเนี่ย
ครับ
เราต้องช่วยก่อน
คือต้องบอกกับพี่น้องแบบนี้ว่าอันนี้พูดถึงสังคมก่อนนะพูดถึงเรื่องของสังคม
ครับ ครับ
ผมยังผมยังไม่รู้หลักการศาสนานะ
ครับครับ
ว่าตอบอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับแต่จะบอกกับพี่น้องเรื่องของสังคมว่า
อืม
เขามองว่าการเกิดเหตุสุดวิสัยเรื่องของสุขภาพเป็นลม
อืม
โดนยิงอุบัติเหตุรถชนอะไรต่างๆนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นที่คนรอบข้างต้องเข้าไปช่วย
ครับ
ตามกฎหมายนะ
ตามกฎหมาย
คนที่ไม่ช่วยมีความผิดนะครับ
ปล่อยให้ตายปล่อยให้ตาย
มีความผิด ครับ
เราไม่ได้ดูแลไม่ได้ช่วยเนี่ยมีความผิด
ครับ
เอ่ออันนี้คือไม่อยากให้สภาพที่ประเทศจีนน่ะนะ มาเกิดที่บ้านเรา
อ่าคือใครที่ไปช่วย
ใช่ไหม อืม
แล้วก็มีการเรียกเงิน
ครับ
รับจนคนไม่อยากไปช่วย
อืม
มีแบบนั้นจริงๆ
นี่
ครับประเทศจีน
ก็ อิสลามไม่ได้สอนให้อย่างนั้น
ครับ
อิสลามไม่ได้สอนว่าตัวใครตัวมัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคอยรุนนาส อังฟะอุฮุมลินนาส คนที่ดีที่สุดในหมู่มวลมนุษย์ในหมู่พวกเจ้าเนี่ยนะคือคนที่ยังประโยชน์ให้กับมนุษย์
ยังประโยชน์
ยังประโยชน์คนตกน้ำอยู่โอ้เวลาก็จะเข้าจะอัสรีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนละหมาดก่อนไม่ได้
ครับ
เรายังประโยชน์ให้กับมนุษย์พี่น้องอัลลอฮ์
สี่แล้วก็อัดพอดี
<laughs> พอดี
ก้นบ่อ
พอดีจม
ครับ
ปั๊มไม่ขึ้นแล้วสี่รอกาต
ครับ ครับ
ดังนั้นเราต้องช่วยก่อนถือว่าเป็นดอรูรอนะขนาดเดินทางเนี่ย
แล้วผมยังงงนะใจเขาละหมาดได้ไง คือมันสงบได้ไง
นี่ คือผมผมนี่ยังงงกับกับคำสอนของอัพนะ มีจากหนังสือเล่มหนึ่งเล่มหนาๆที่เขาอ่านกันอ่ะ บอกว่า มีคนหนึ่ง ในหมู่คนซอแลเขาว่านะ ละหมาดอยู่ แล้วมีงูเหลือมตกลงมารัดลูกในในในบ้าน ลูกร้องจน ลูกตาย คนละหมาดอยู่ละหมาดจนเสร็จ คนนี่วิ่งกันให้เกี้ยวเลยมาดูลูกตัวเอง แต่คนคนที่ซอแลนี่ละหมาด จนกระทั่งว่าสลามเสร็จหันไปดูอ๋อลูกตายแล้ว อ๋ออินนาลิลละลูกตายแล้ว แต่ว่าไม่ยอมออกจากละหมาด เพื่อที่จะไปดูลูกเนี่ยที่ลูกที่งูรัดเนี่ยนะ เขาเรียกว่าเขาบอกคนนี้คือคนที่สุดยอดแล้ว จริงไม่ถูกนะ
ครับ
นี่คำสอนที่ไม่ถูกต้องพี่น้องครับถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุสุดวิสัยอยู่ในบ้านเนี่ยนะ เราต้องออกไป
อันนี้งูเหลือมรัดลูกนะถ้าไฟไหม้นะ
ก็น่าจะละหมาดจนตายแล้วมั้ง อิสลามไม่ได้ถึงขนาดอัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ได้ ถึงขนาดนั้นนะไม่ได้ต้องโอ้ ไปปล่อยปล่อยไปไม่ไม่ไม่ต้องทำ
ไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่ใช่ขนาดนั้นขนาดว่า เอามีคนมา เราอยู่ใกล้ประตูใช่ไหมมีคนมาสลามมาเคาะประตูถ้าเราต้องการให้เขาเข้าเราละหมาดอยู่นะเปิดประตูหรือทำสัญลักษณ์ได้
ได้ อืม
บอกเขาได้ หรือว่าเขาเรียกว่า ถ้าเราละหมาดเรามีอะไรมาข้างหน้า งูเลื้อยมาอะไรนะหลบได้ ไม่ใช่ว่า ละหมาดไม่ออกแล้วชกก็ชก
สู้กับจงอางเลย
ชกก็ชกแล้วไม่ใช่
อืม
หลบได้พี่น้องครับไม่ใช่ว่าต้อง ยืนจนกระทั่งขนาดนั้น เราจะเอาแบบซอฮาบะห์ใช่ไหมยืนละหมาดอันนั้นอันนั้นเขาเขาละหมาดก็ละหมาดตะฮัจญุดของเขานะคนบางบางทีอาจจะเทียบว่า เนี่ยซอฮาบะห์โดนยิง กำลังกำลังละหมาดนะเขาคุชัวเขาถอด เขาไม่เรียกเลยนะโดนไส้ศึกโดนข้าศึกยิงเนี่ยคือเฝ้าตอนสงครามนะแล้วก็ยืนละหมาดตะฮัจญุดอยู่โดนข้าศึกยิง แกก็ ไม่ปลุกคนอื่น นะเป็นเป็นตัวเองเฝ้ายามนะแต่ละหมาดอยู่ก็ถอดเอาถอดธนูออกแล้วก็ละหมาดต่อ อันนี้ก็อันนี้ก็ส่วนของเขาที่ว่า ตัวเขาเองคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยแต่ถ้ามีการต้องการช่วยคนอื่นต้องการความช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เราต้องให้ความช่วยเหลือนะ ไอ้ที่มันบอกว่าอะไรนะเอ่อ ซูรีกับช่วยคนเนี่ยช่วยคนก่อน เพราะมันเป็นดอรูรอพี่น้องครับนะพี่น้องเดินทางเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้ย่อเลยนะ
ครับ
ย่อรวมได้
ละหมาดมีข้อผ่อนปรน
ละหมาด มีข้อปนปน
มีละหมาดใช้ได้
ใช่
ใช้ดุรี
ละหมาดคือเอาเอาซูรีไปรวมกับอัสรีได้
ครับ
อันนี้เดินทาง คือมันมันมันหนักหนามันมันทำให้ใครเดือดร้อนไหมนี่เดือดร้อนตัวเราแล้วอันนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา
เป็นลม
อ่า มัน อัลฮัมดุลิลละห์เลยพี่น้องครับช่วยเลยนะช่วยเลยแล้วก็มาละหมาดทีหลังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
แต่ประเด็นคือคำถามคือทำไมต้องละหมาดใกล้เวลาหมด นี่แหละนะ
อันนี้ต้องดูว่าเราเนี่ยติดพันอะไรมาหรือเปล่าเรามีนะค
เคยื
อถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ละเลยอยู่แล้วอันนี้นิสัยของเราเนี่ยควรจะเปลี่ยนแปลง
อืมครับ
ควรจะเปลี่ยนแปลงเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบอกว่าการงานที่ดีที่สุดการงานหนึ่งในการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักยิ่งเนี่ยนะคือการงานการละหมาดต้นต้นเวลา
ครับ ต้นเวลา
เข้าเวลาปุ๊บก็ละหมาดอันเนี้ยพยายามรักษาไว้ต้นเวลาเป็น
ครับ
เวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อย่าให้มันท้ายๆมาก นะครับ
อันเนี้ยไม่